โมยกันดังนั้นเก็บซ่อนนกกระจอกเทศดีๆแล้วกันนะมาแล้วด่านแรกค่ะมองหาก่อนมองหาแล้วนี่ค่ะ
นี่มาแล้วครับ
<laughs> ตัวผู้ขนดำปากแดงตัวเมียขนเทาปากดำนะคะเก็บซ่อนดีๆและห้ามยื่นมือไปป้อนม้าลายกับมือนะนกกระจอกเทศโยนได้นะคะโยนให้เขาได้นะแรงจิกมันเยอะนิดนึงต้องโยนให้นะคะขวามือก็มีนะคะม้าลายเริ่มมาแล้วนะคะนี่เก็บกล้วยซ่อนเก็บกล้วยซ่อนนะคะเห็นกล้วยไม่ได้เลยนะสำหรับพวกนี้
เข้าไปเลย ไป
มีม้าลายด้วยนี่ลายสวยมากขาวดำแต่ละตัวไม่ซ้ำกันสักตัวเลยเหมือนลายนิ้วมือมนุษย์คนเรานะคะ
เอาเลย โหแครอทอีก
มี waterbuck ด้วยซ้ายมือนะคะตัวด้านในตรงส่วนนู่นก็เป็นตัวผู้นะมีเขาเนี่ยตัวเมียไม่มีเขาเนอะ นี่ นกกระจอกเทศด้านหลังระวังดีๆเก็บกล้วยเก็บแครอทซ่อนดีๆนะคะ
ขโมย
ขวามือก็มาแล้วนกกระจอกเทศไอ้ตัวผู้ขนดำปากแดงตัวเมียขนเทาปากดำไฮไลท์เป็นยีราฟเนาะเสือชีต้าเดี๋ยวมาลุ้นกันช่วงกลางวันนี้จะดูยากหน่อยนะลองมาลุ้นกันดูว่าจะตื่นมาให้เราเห็นหรือเปล่าหรือว่าต้องแอบมองตอนเขานอนราบกับพื้น
เสือชีต้า
มีไหมลองหาดูก่อนนะ ใครเจอก่อนนะคะ ส่วนใหญ่มันชอบนอนราบนะ นู่นตรงด้านในกอไผ่เลยหน้ากอไผ่นอนราบเป็นแนวยาวมานะคะ
อ๋อนู่นไง
เห็นไหมขยับขยับนิดนึงละนะคะ อันนี้คือเสือชีต้านะคะสัตว์ในตระกูลแมวที่วิ่งได้เร็วที่สุดในโลกเนาะความเร็วของเสือชีต้าอยู่ที่110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าเราแป๊บเดียวนะคะ30 วินาทีพวกนี้วิ่งเร็วนานๆไม่ได้หัวใจวายตายเอาได้ซะก่อนนะคะ
มาปุ้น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 อุ้ยโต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 นี่
อ่ะยีราฟม้าลายเดี๋ยวเตรียมให้พร้อมป้อนได้ห้ามจับนะเพราะว่าจับเดี๋ยวมันเดินหนีแล้วคนอื่นจะไม่ได้ป้อนเนาะนี่ซ้ายมือเริ่มเห็นแล้วเนี่ยสำหรับยีราฟ
มาแล้วยีราฟอยู่ไหน
แล้วก็ม้าลายนะคะมาสิมาสิเราต้องมา ตัวนี้ใช้ค้อนเงินนะคะด้านหลังนู่นค้อนทองมี2ตัวโซนนี้ ขวามือมีไฮยีน่าลายจุดนะสำหรับคนที่ต้องการชมไฮยีน่าอีกสักรอบหนึ่งสายพันธุ์ใหญ่ที่สุดค่ะมาป้อนยีราฟดีกว่ามีอิมพาล่าด้วยตัวเล็กเหมือนกันวิธีการป้อนมีกล้วยมีแครอทยื่นให้เขาได้เลยเรียกชื่อด้วยค้อนเงินนะคะค้อนเงินมานี่แล้วนะคะต้องเรียกก่อนค้อนเงินเดี๋ยวเราไปกลางๆจะได้ให้ค้อนทองมาด้วยนะคะค้อนทองมาค้อนทองมานี่แล้วนี่อ่ะพวงหน้าพวงหลังจัดได้เต็มที่เลย
มาแล้ว น้ำภูมิยิ้มนะครับ
ยื่นป้อนเลยไม่ต้องกลัวไม่มีฟันคมค่ะคุณแม่ป้อนได้นะคะคุณลูกก็ป้อนได้คุณพ่อก็ป้อนได้ยื่นไปเลยค่ะนี่อ่ะให้เลยค่ะขวามือไม่ถึงลุกขึ้นยืนมาได้นะยื่นมาเลยมีอีกไหมมีอีกไหมมองหาอยู่ นี่โอ้ลิ้นมันอ่อนไปหน่อยต้องให้ปากคนโกลิ้นคนโกออกใกล้ๆปากหน่อยเนี่ยลิ้นมันอ่อนไปนิดนึง นี่
โอ้ข้างหลังไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะคะนี่ ให้ไหมให้ไหมนี่อายุเลยค่ะ โอ้โห ค้อนทองค้อนเงิน ด้านหน้าค้อนทองนะ ด้านหลังไปค้อนเงินนะคะ เดี๋ยวให้ตัวด้านหน้าอีกสักหน่อยก็ได้ เรียกค้อนทองสิค้อนทอง ค้อนทองยื่นให้เขาเลยเหรอ อ่ะค้อนทองเรียกก่อนเรียกก่อนค้อนทองลงมา หาก่อนนี่โอ้โหเอาเลยเต็มที่นะคะ <laughs> ตัวผู้นะคะตัวผู้มีตัวเล็กๆด้านในอีก2ตัวนะคะเต็มที่เต็มที่ด้านหลังใจเย็นๆนะเจ้าค้อนเงินจะขี้อายหน่อยแต่ค้อนทองก็จะโอเคกว่า อ่ะเดี๋ยวให้ด้านหลังดูค้อนทองอีกสักหน่อยใครอยากป้อนค้อนทองมีกล้วยมีแครอทช่วยเขาได้เลยนะคะ
ไปแล้ว
น่ารักมาก ลิ้นเขายาวเนาะขายาวคอยาว
ต้องเรียกชื่อเรียกชื่อ
ลูกยีราฟเกิดมาปุ๊บสูงทันทีเลย180เซนติเมตรนะคะพอๆกับนักบาสเลยด้านในก็เป็นลูกเล็กๆค่ะเขายังไม่ค่อยชินพื้นที่ก็ยังไม่ค่อยปล่อยออกมาด้านนอกในซาฟารีมีทั้งหมด8ตัวเนี่ยบริเวณนี้มี4ตัวอยู่ด้านหน้าร้านอาหารยีราฟอีก4ตัวนะคะสำหรับคนบางคนเขาไม่ได้เข้ามาด้านในเขาจะไปป้อนด้านนอกก็พอละนะคะก็ happy
จะจับ
ม้าลายยังมีอีกฝั่งซ้ายมือแต่เดี๋ยวกล้ว้ยแครอทเราเหลือเดี๋ยวเก็บไปให้ตัวด้านในอีกสักหน่อยก็ได้ค่ะเป็นตระกูลแอนทิโลปจากแอฟริกานั่นเอง
เอ ย
อันนี้ลูกม้าลายเกิดใหม่นะน่าจะได้ประมาณเดือนนิดๆแล้วค่ะ ลายใหม่ๆเกิดใหม่ๆจะออกเป็นสีน้ำตาลนิดๆนะคะโตมาจะเป็นสีขาวดำ อ่ะไปป้อนตัวด้านหน้าดูดีกว่าเขาเดินเข้ามาข้างรถป้อนได้ห้ามจับเหมือนเดิมนะคะไปข้ามสะพานไปหาเขากันหน่อย
พอละ5 นาทีแล้วเว้ย